เหตุ ทุกปัญหา ทุกความเดือดร้อน ร่วมด้วยช่วยกัน พร้อมช่วยเหลือ ประสานเหตุ ช่องทางติดต่อ โทรสายด่วน ร่วมด้วยช่วยกัน หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด และทาง Facebook Fanpage ร่วมด้วยช่วยกัน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการร่วมด้วยช่วยกันนะครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบกับผมสืบพงษ์ยังประสิทธิ์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้สำหรับประเด็นที่สำคัญมีหลายประเด็นเลยนะครับที่จะให้คุณผู้ชมติดตามกันแล้วก็ในเรื่องของการฝากกดไลค์กดแชร์นี่ก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับในการเป็นกำลังใจให้กับทีมงานแล้วก็เป็นการเผยแพร่ข่าวสารที่มีประโยชน์กับทุกท่านนะครับวันนี้ก็มีหลายประเด็นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสภาพอากาศสถานการณ์น้ำแล้วก็ในเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายนะครับเหตุการณ์ท่อส่งแก๊สระเบิดวันนี้มีให้ติดตามกันในรายการเลยนะครับยังไงก็ร่วมรับชมกันตลอดทั้งรายการเดี๋ยวเรามาดูสภาพอากาศก่อนนะครับเพราะว่าที่ตอนนี้หลายคนก็จับตามองในเรื่องของพายุโซนร้อนกำลังแรงระดับสี่นะครับโซเดล นี่นะครับก็ลุ้นกันว่าจะขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามในระหว่างวันที่เท่าไหร่นะครับล่าสุดประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าตัวพายุโซเดล จะขึ้นฝั่ง ประเทศเวียดนามตอนบนนะครับในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคมแล้วก็จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วนะครับแต่ว่าอาจจะส่งผลกระทบทำให้ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ของประเทศไทยนะครับมีฝนบางแห่งแล้วก็มีลมแรงอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับเกี่ยวกับสภาพอากาศของทางกรมอุตุนิยมวิทยาที่ยังต้องลุ้นนะครับว่าตัวพายุที่กำลังจะเข้าเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างไร แต่อีกหนึ่งข้อมูลนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาวันนี้สำหรับคนที่ชอบอากาศหนาวแล้วก็วางแผนจะไปเที่ยวนะครับวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศประเทศไทยนะครับเริ่มต้นฤดูหนาวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เนี่ยนะครับการดูจากข้อมูลต่างๆว่ารู้ได้ยังไงว่าเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับก็จะมีการดูในเรื่องของการ ลมที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ในเรื่องของอุณหภูมิที่ต่ำลงแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่เข้ากับอากาศเย็นเนี่ยนะครับเป็นข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาแต่ว่าก็ยังมีในเรื่องของอากาศแปรปรวนนะครับ การเริ่มต้นของฤดูหนาวในปีนี้เนี่ยภาคประเทศไทยตอนบน จะยังมีฝนตกในบางช่วงแต่ว่าตกไม่มากส่วนภาคใต้นี่จะถือว่า ยังมีฝนตกชุกหนาแน่นต่อไปเหมือนเดิม นี่นะครับก็หลายคนเองก็รอ ฤดูนี้มาใช่ไหมครับหลังจากที่ผ่านร้อนผ่านฝนมาเจอหนาวเตรียมตัวเที่ยวกันใช่ไหมก็ยังไงก็ฝากดูในเรื่องของสุขภาพกันด้วยนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงอาจจะไม่สบายได้ มาต่อกันที่เรื่องของสถานการณ์น้ำนะครับหลังจากที่ หลายพื้นที่เองก็มีฝนตกหนักแล้วก็ น้ำเนี่ยไหลลงเขื่อนหลายจุดเลยนะครับทำให้บางจุด ก็จะต้องมีการระบายน้ำออกมาอย่างเช่นที่เขื่อนเจ้าพระยา เนี่ยนะครับ เขื่อนเจ้าพระยาเองดูแล้วจากการที่ มีปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนนะครับก็อาจจะมองไปถึงเรื่องของการที่จะต้องระบายน้ำออกจากเขื่อนโดยจะมีการเตรียมระบายน้ำในเกณฑ์ประมาณระหว่าง เก้าร้อยถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ก็ทางกรมชลประทานเองก็มีการแจ้งเตือน สิบเอ็ด จังหวัดลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับไม่ว่าจะเป็นอุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีอยุธยาลพบุรีปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการและก็กรุงเทพมหานครอาจจะได้รับผลกระทบ จากการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาเรื่องนี้นะครับบนเพจของผู้ว่าอัศวินก็มีการโพสต์ถึงการเตรียมพร้อมรับมือของทางกรุงเทพมหานครนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดทำแนวป้องกันริมแม่น้ำเจ้าพระยาเฝ้าระวังน้ำที่ระบายจากท้ายเขื่อนนะครับ เช่นเดียวกับการจัดทำแนวกระสอบทรายเพื่อเป็นการป้องกันน้ำท่วมชั่วคราวในจุดที่ มีการชำรุดและก็รั่วซึมนะครับของแนวป้องกันไม่ว่าจะเป็นริมแม่น้ำเจ้าพระยาคลองบางกอกน้อยคลองมหาสวัสดิ์คลองชักพระแล้วก็คลองพระโขนงตลอดแนวเช่นเดียวกับจุดที่เป็นฟันหลอนะครับในพื้นที่เอกชนก็จะมีการนำตัวกระสอบทรายเข้าไป กั้นเป็นแนวไว้ไม่ให้น้ำเอ่อไหลท่วมเข้ามานะครับซึ่งทางกรุงเทพมหานครก็มีการกำชับให้สำนักงานเขต ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดด้วยแล้วก็มีการเตรียมพร้อมให้การช่วยเหลือประชาชน สิบเจ็ด ชุมชน สามร้อยห้าสิบแปด ครัวเรือนที่อยู่นอกแนวป้องกันน้ำท่วม การให้การช่วยเหลือก็จะมีทั้งการทำสะพานไม้ทางเดินในชุมชนการช่วยยกของขึ้นที่สูงแล้วก็การจัดตั้งเต็นท์ที่พักชั่วคราวเพื่อช่วยเหลือประชาชนนี่นะครับ บ้านเรือนที่อยู่ออยู่ในจังหวัดที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาอยู่ติดริมน้ำเจ้าพระยาเองก็ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดเลยนะครับในการที่เตรียมความพร้อมรับมือถ้าน้ำขึ้นสูงเมื่อไหร่เนี่ยจะไหลท่วมเข้าชุมชนได้อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากทางเพจผู้ว่าอัศวินนะครับ มาต่อกันที่สถานการณ์ในจังหวัดนครราชสีมา เนี่ยนะครับก็มีพื้นที่หนักๆอย่างที่ปักธงชัยแล้วก็มีเรื่องของปริมาณน้ำฝนที่ ตกอย่างต่อเนื่องก่อนหน้านี้แล้วก็น้ำเนี่ยมีการไหลลงเขื่อน อย่างที่เขื่อนลำตะคองนะครับดูปริมาณน้ำที่ปัจจุบันเนี่ยคิดเป็น หนึ่งร้อยหกจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับทำให้ชาวบ้านมีความเป็นห่วงว่าจากปริมาณน้ำในอ่างที่เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในเขื่อนลำตะคองเนี่ยจะต้องมีการระบายน้ำออกมาหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดระบายน้ำออกมาเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบ ต่อชุมชนที่อยู่ท้ายเขื่อนเด้ออ่าอยู่ท้ายเขื่อนได้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยวันนี้มีการประชุมเพื่อเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมานะครับมีนายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยนะครับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันวางแผนบริหารจัดการน้ำลุ่มน้ำลำตะคอง และหลังจากการประชุมนะครับมีการยืนยันจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับบอกว่าจะไม่มีการปล่อยน้ำจากเขื่อนลำตะคองแน่นอน ก็เนื่องจากเป็นห่วงประชาชนอาจจะได้รับผลกระทบแล้วก็ดูแล้วเขื่อนยังสามารถรับน้ำได้อีกส่วนพายุในปลายสัปดาห์เนี่ย จากการคาดการณ์ ทางภาคอีสานล่างเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบน้อยแล้วก็ในเรื่องของสถานการณ์ที่ยังค้างอยู่เลยก็คือน้ำค้างทุ่ง แล้วก็สถานการณ์น้ำท่วม ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็จะเริ่มคลี่คลายขั้นตอนต่อไปก็คือการเข้าพื้นที่ฟื้นฟูเยียวยาประชาชนต่อไปอันนี้ก็เป็นการประชุมนะครับมีทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานการประชุม ชาวบ้านสบายใจได้นะครับเขื่อนลำตะคองณตอนนี้คือยังไม่มีการระบายน้ำ นี่นะฮะ มาต่อกันที่สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า กันบ้างวันนี้สถานการณ์ทั่วโลกนะครับตัวเลขผู้ติดเชื้อสะสม เพิ่มทะลุไปนะครับ สี่สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านรายด้วยกันโดยเพิ่มวันเดียวเนี่ย สี่แสนรายนะครับโดยประเทศสหรัฐอเมริกาอินเดียแล้วก็บราซิลยังมีอัตราการติดเชื้อที่สูงโดยเฉพาะอเมริกาและอินเดียนะครับวันเดียวมียอดผู้ติดเชื้อใหม่ ห้าหมื่นหกพัน กว่ารายทั้งสองประเทศ ในขณะที่ประเทศเมียนมานะครับเพื่อนบ้านเราที่มีแนวชายแดนติดกับประเทศไทยหลายกิโลเมตรเลยนะครับ ตอนนี้เองก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มในวันเดียวใน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ รายด้วยกันทำให้ยอดรวมผู้ติดเชื้อสะสมในเมียนมา สามหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบหก ราย ในขณะที่สถานการณ์ในประเทศไทยนะครับวันนี้ทางสบคมีการรายงานพบผู้ป่วยใหม่ สิบ รายนะครับจากต่างประเทศ สิบ รายก็มาจากประเทศไต้หวัน หนึ่ง ราย เยเมน สอง ราย เนเธอร์แลนด์ สอง เนเธอร์แลนด์ สอง รายนะครับ เบลเยียม หนึ่ง ราย ญี่ปุ่น หนึ่ง ราย ตุรกี หนึ่ง ราย แล้วก็สหราชอาณาจักร สอง รายด้วยกัน แล้วก็ผู้ป่วยที่สามารถกลับบ้านได้วันนี้ เพิ่ม สิบเก้า ราย ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ในประเทศไทยนะครับ มาต่อกันที่เรื่องราวที่มีการรับแจ้งประสานเหตุผ่านทางร่วมด้วยช่วยกัน เนี่ยครับไปดูความคืบหน้าหลังจากมีการแจ้งเหตุเข้ามานะครับเหตุการณ์แรกเนี่ยเป็นกรณีผิวถนนขรุขระเรียบไม่เสมอกันที่มีการแจ้งมาเมื่อวานตอนบ่ายโมงนะครับโดยอาสาร่วมด้วยหนึ่งแปดแปด ทางร่วมด้วยช่วยกันก็ได้มีการประสานไปยังสายด่วนกรุงเทพมหานครหนึ่งห้าห้าห้านะครับล่าสุดเองเมื่อช่วงเที่ยงคืนของเมื่อคืนนี้ ทางอาสาร่วมด้วยหนึ่งแปดแปดก็มีการลงไปตรวจสอบจุดที่แจ้งเข้ามาเนี่ยนะครับมีการนำยางมะตอยมาเทราดซ่อมแซมพื้นถนนที่ชำรุด ก็ต้องดูนะครับว่าจะสามารถ ติดอยู่แบบนี้ได้ ตลอดไหมเพราะว่าดูแล้วก็อาจจะมีการหลุดล่อนอีกหรือเปล่านะครับยังไงก็ฝากหน่วยงานเข้ามาดำเนินการซ่อมแซมถาวรด้วยหรือว่าอาจจะเป็นช่วงก่อสร้าง ถ้าคนขับขี่ก็ต้องระมัดระวังนะครับในการที่จะต้องผ่านเส้นทางนี้ ถัดจากถนนชำรุดนะครับมาดูเรื่องของท่อระบายน้ำกันบ้างนะครับวันนี้ตอนเก้าโมงเกือบเกือบสิบโมงทางอาสาร่วมด้วยสองห้าห้าก็ไปเจอเอาฝาท่อระบายน้ำชำรุดบริเวณท้ายซอยสุขุมวิทสี่สิบแปดถนนสุขุมวิทลักษณะก็คือเป็นอย่างที่เห็นในรูปเลยนะครับฝาท่อขอบฝาท่อเนี่ยแตกหักเป็นรูก็กลัวว่าประชาชนที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยอาจจะสะดุด ล้มเนี่ยนะครับได้รับบาดเจ็บได้ก็เลยมีการประสานมาที่ร่วมด้วยช่วยกันประสานต่อสายด่วนกรุงเทพมหานครหนึ่งห้าห้านะครับเข้าตรวจสอบ ก็เป็นการแจ้งเหตุเข้ามานะครับไปพบเจอสาธารณูปโภคชำรุดแบบนี้ก็แจ้งเข้ามาได้ มาต่อกันที่เรื่องที่ต้องชื่นชมนะครับอันนี้เป็น คุณอาคมซึ่งขับรถแท็กซี่ก็มีการเดินทางมาที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเก็บโทรศัพท์มือถือได้ นี่นะฮะบอกว่าเก็บได้บนรถแท็กซี่เมื่อช่วงเช้าของเมื่อเช้านี้เองแล้วก็ไม่ทราบว่าเป็นของผู้โดยสารท่านใดก็มีการฝากให้ทางร่วมด้วยช่วยกันนะครับประชาสัมพันธ์ตามหาเจ้าของมือถือเป็นโทรศัพท์มือถือยี่ห้อหัวเว่ยสีขาว นี่นะครับ ก็เป็นการทำความดีแล้วก็ต้องชื่นชมกันด้วย มากันที่การช่วยเหลือกันบ้างนะครับอันนี้เป็นรถเก๋งแบตเตอรี่หมดเมื่อวานนี้ตอนประมาณบ่ายสอง โดยคนขับเนี่ยเป็นสุภาพสตรีนะครับก็ไปเสียอยู่ที่ซอยลาดพร้าวสามสิบสองมีการแจ้งขอความช่วยเหลือเข้ามาก็เลยประสานอาสาร่วมด้วย ซี บี วังทองสามสามเข้าไปดำเนินการพ่วงแบตเตอรี่นะครับสามารถสตาร์ทติด ขับขี่ต่อไปได้อันนี้ก็เป็นการแจ้งเหตุนะครับหลังจากที่ประสบเหตุเดือดร้อน อีกหนึ่งการช่วยเหลือนะครับอันนี้เป็นแมวติดอยู่บนต้นไม้ เนี่ยขึ้นไปได้แต่ลงไม่ได้นะครับภายในซอยรามคำแหงสามสิบเก้า เกิดขึ้นเมื่อช่วงประมาณห้าโมงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับอาสาร่วมด้วยหนึ่งศูนย์แปดแล้วก็ร่วมด้วยชุมชนศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่งนะครับรับแจ้งจากชาวบ้าน ก็ไปเจอเอาแมวเนี่ยครับอยู่บนต้นไม้ไม่รู้จะลงยังไงก็เลยมีการ ใช้บันไดพาดต้นไม้แล้วก็ไปนำแมวลงมาได้อย่างปลอดภัย นะครับตอนขึ้นก็คงสนุกแต่พอลงลงไม่ได้นะครับแต่ก็มีการแจ้งเข้ามาโดยพลเมืองดี พอนำการช่วยเหลือเรียบร้อยนะครับ เอาละครับดูจากเวลาเดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าเนี่ยเราจะไปติดตามกรณีท่อส่งแก๊สระเบิดภายในตำบลเปรงอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาสักครู่ครับ
ทุกเหตุ ทุกปัญหา ทุกความเดือดร้อน ร่วมด้วยช่วยกันพร้อมช่วยเหลือประสานเหตุช่องทางติดต่อโทรสายด่วนร่วมด้วยช่วยกันหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดและทาง Facebook Fanpage ร่วมด้วยช่วยกัน เพราะเกิดขึ้นได้โดยไม่ทันตั้งตัว ยางแตก แบตเตอรี่หมด งูเข้าบ้าน กุญแจตกท่อ เปิดประตูรถไม่ได้ และอีกหลากหลายความเดือดร้อน ทั้งหมดนี้ให้ร่วมด้วยแลคุณโทรสายด่วนหนึ่งหกเจ็ดเจ็ด ทุกความเดือดร้อนจะประสานต่อไปยังอาสาที่อยู่ใกล้เคียงตามฐานปฏิบัติการทั่วกรุงเทพและปริมณฑลสามารถเข้าถึงจุดเกิดเหตุได้ทันที รวมถึงประสานต่อไปยังหน่วยงานรับผิดชอบเข้าตรวจสอบแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว ร่วมด้วยช่วยกันช่วยเหลือทุกความเดือดร้อนโทรหนึ่งหกเจ็ดเจ็ด
กลับมาพบกันในเบรกที่สองนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ตอนประมาณบ่ายโมงเนี่ยเกิดเหตุการณ์ระเบิดนะครับเป็นท่อส่งแก๊สระเบิดที่ตำบลเปรงอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็มีการแชร์ทั้งภาพทั้งคลิปบนโลกออนไลน์เยอะนะครับเพราะเป็นเหตุการณ์ใหญ่ที่มีทั้งลูกไฟแล้วก็มีทั้งควันแล้วก็มีทั้งผู้บาดเจ็บมีผู้เสียชีวิตด้วยล่าสุดเห็นว่าในเรื่องของผู้บาดเจ็บเนี่ยหลายสิบรายแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปร่วมพูดคุยถึงเหตุการณ์นี้กับคุณนราวิทย์ปานนพพานะครับอาสาร่วมด้วยสวนหลวงเก้าสิบห้า ลงไปในพื้นที่ด้วยนะครับตอนนี้คุณนราวิทย์อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณนราวิทย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณนราวิทย์เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังหน่อยครับ
อ่าอ่า มีรับแจ้งครับผมว่ามีเหตุการณ์แก๊สระเบิดที่ ใกล้เคียงสภ.เปงครับ มีผู้รับบาดเจ็บหลายราย
ครับ
อ่าครับผมตอนนี้ก็ได้ลำเลียงส่งที่โรงพยาบาลหมดแล้ว
ครับ
แต่ยังสรุปไม่ได้ว่ากี่ราย
ครับลักษณะในพื้นที่เกิดเหตุเป็นยังไงครับคุณนราวิทย์ครับ
อ่าฝั่งที่เกิดเหตุพอดีไม่ได้เข้าครับผมเข้าไปฝั่งคัดกรอง
อ๋อเป็นจุดคัดกรองนะครับ ลักษณะในพื้นที่ตรงนั้นวุ่นวายแค่ไหนครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็ชุลมุนระดับหนึ่ง
ครับประชาชนในพื้นที่ตอนนั้นเนี่ยมากน้อยยังไงครับ
อ๋อก็เยอะครับผมพอดีมีโรงเรียนด้วยมีเด็กนักเรียนด้วย
แปลว่าพื้นที่ใกล้เคียงกับจุดระเบิดเนี่ยมีทั้งชุมชนมีโรงเรียนมีเด็กนักเรียนเหรอครับ
ถูกต้องครับ
ครับลักษณะพอจะคาดการณ์ประมาณ บริเวณที่กินบริเวณกว้างแค่ไหนไหมครับจุดที่ส่งผลต่อการระเบิดอันนี้
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ครับแล้วจุดที่คุณนราวิทย์ไปอยู่ตรงจุดคัดกรองเนี่ยห่างจากจุดระเบิดไกลไหมครับ
อ๋อก็ไกลอยู่ครับพอดีอยู่ในวัดเปงเลยจุดคัดกรองตั้งในวัดเปง
ครับ
คนละฝั่งกันฝั่งตรงข้ามกับอ่าที่ระเบิด
ครับแต่ว่ามองเห็นอยู่
มองเห็นอยู่ครับผม
ครับมีการดำเนินการในจุดคัดกรองอะไรบ้างครับตอนนั้น
อ่าก็มีอ่าลำเลียงคนเจ็บจากจุดเกิดเหตุออกมา ส่งต่อให้รถกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาล บางบ่อแล้วก็โรงพยาบาลพุทธโสธร แล้วก็โรงพยาบาลใกล้เคียงครับผม
ครับอาการของผู้บาดเจ็บส่วนใหญ่ อยู่ในสภาพบาดแผลยังไงฮะ
อ่าก็มี เจ็บไม่มากครับพี่บาดเจ็บไม่มากก็มีแผล ถูกเหมือนแผลถูกเพลิงไหม้ถูกอ่าแรงแก๊สระเบิดครับ ตามเนื้อตัว
ครับ
ก็ไม่เยอะมากแต่อ่าพบผู้เสียชีวิตทั้งหมดสามราย
ตอนนี้เท่ากับยอดผู้เสียชีวิตสามรายนะครับ
ด้วย ครับผม
ครับแล้วแล้วแล้วในพื้นที่อย่างที่ผมถามไปว่า ใกล้ชุมชนมีบ้านเรือนประชาชนหรือว่าจุดสถานที่สำคัญได้รับความเสียหายด้วยไหมครับ
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะพี่ไม่ได้เข้าไปเห็นตรงนั้น
ครับ แล้วตัวจุดคัดกรองเนี่ยมีคนเจ้าหน้าที่อยู่กันประมาณกี่นายได้ครับ
โอ้อ่าหลายสิบเลยครับผม
หลายสิบกันแล้วสถานการณ์ปัจจุบันนี้ยัง สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้หรือยังครับ
อ่าควบคุมได้แล้วครับผม
ควบคุมได้แล้วแล้วมีการเข้าไปในพื้นที่ตรวจสอบได้หรือยังหรือยังอันตรายอยู่
ยังไม่ได้เข้านะครับยังอันตรายอยู่
ครับมีการได้พูดคุยกับคนเจ็บไหมครับว่าตอนที่เกิดเหตุเป็นอย่างไร
ไม่ไม่ได้พูดคุยครับ
ไม่ได้ แต่ในเรื่องของการที่คนเจ็บในส่วนใหญ่จะเจ็บเล็กน้อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับส่วนมากเจ็บเล็กน้อยหมดเลย
สามารถช่วยเหลือตนเองได้แต่ว่ามีบาดแผล
ใช่ครับ
ในพื้นที่ตรงนั้นผมผมจะถามได้ไหมครับว่าพื้นที่แถวๆนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเป็นท่อส่งแก๊สยังไงเหรอครับถึงถึงได้มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้
อันนี้ผมก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
คุณนราวิทย์ครับ สายคุณนราวิทย์น่าจะหลุดไปนะครับอันนี้ก็เป็นการสัมภาษณ์กับทางอาสาร่วมด้วยศูนย์หลวงเก้าห้านะครับคุณนราวิทย์ปานนพภาเนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่าได้ไปอยู่ในจุดคัดกรองซึ่งอยู่ฝั่งคนละฝั่งกับที่เกิดเหตุแล้วก็มีการที่จะปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บมีการลำเลียงคนเจ็บส่งต่อให้รถกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลแล้วก็มีเรื่องของจุดที่เป็นโรงเรียนด้วยมีเด็กนักเรียนด้วยแต่ว่าล่าสุดเองยังไม่สามารถที่จะเข้าไปดำเนินการในพื้นที่ได้เพราะคาดว่าน่าจะยังมีความอันตรายอยู่นะครับโดยยอดของผู้เสียชีวิตเนี่ยที่คุณนาราวิทย์บอกไว้เลยก็ตอนนี้สามรายด้วยกันแล้วก็ผู้บาดเจ็บนะครับจากข้อมูลที่ผมมีเห็นว่า ประมาณสามสิบราย เนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่าย ตอนนี้คุณนาราวิทย์น่าจะหลุดไปไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาดูเหตุการณ์สรุปเหตุการณ์นี้กันเกิดขึ้นเพราะว่าเรื่องที่จะมีความคืบหน้าต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำลงบนเพจของร่วมด้วยช่วยกันอยู่แล้วนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายคนผมเชื่อว่าอยากรู้ว่าสาเหตุจริงๆแล้วเกิดจากอะไรเพราะว่าทำให้ถึงขนาดท่อแก๊สระเบิดได้ใช่ไหมฮะ ก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไปอันนี้ก็ต้องขอบคุณจากทาง Facebook ของสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆแล้วก็ คุณนราวิทย์หลุดไปนะครับก็มาให้ข้อมูลกันในเบื้องต้นกับเราทำให้เราพอจะทราบถึงการทำงานของทางหน่วยงานและก็เจ้าหน้าที่ได้เป็นอย่างดีนะครับพอเกิดเหตุก็มีการตั้งจุดอำนวยการจุดคัดกรองในการดูแลผู้บาดเจ็บ แล้วก็น่าจะต้องมีการลงไปเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยเกิดขึ้นนะครับตอนนี้เองเชื่อว่าทางเจ้าหน้าที่ก็น่าจะคุมสถานการณ์ได้ดีและอย่างที่คุณนราวิทย์บอก แล้วก็อยู่ที่การเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่เกิดเหตุและเราก็น่าจะได้ทราบถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นกันต่อไปนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในตำบลเปร่งอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ นี่นะครับก็เป็นเรื่องราวการพูดคุยสัมภาษณ์กันในวันนี้ นะครับก็ดูแล้วก็ระมัดระวังกันด้วยบางทีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ก็อาจจะไม่คาดคิด ยิ่งถ้าเกิดเป็นเรื่องของฟืนไฟหรือว่าน้ำมันแก๊สต่างๆเนี่ยก็ฝากให้ ย้ำเตือนกันด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางเจ้าหน้าที่รวมไปถึงผู้บาดเจ็บแล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วย แล้วก็สามารถติดตามความคืบหน้าได้บนเพจของร่วมด้วยช่วยกันนะครับเอาละครับดูจากเวลาแล้วน่าจะต้องลากันไปก่อนแล้วล่ะครับสำหรับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการร่วมด้วยช่วยกันกันได้ใหม่นะครับในวันจันทร์หน้าสำหรับวันนี้ผมสืบพงษ์ยางประสิทธิ์ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ